โชว์การช่างวันนี้เราจะทำถังไม้ทรงกลมครับ โดยจะเริ่มตัดไม้เป็นชิ้นเล็กจำนวน ยี่สิบ ชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะมีมุมเอียง แปดสิบเอ็ด องศาครับ ตามด้วยตัดไม้ให้ได้ขนาดความยาวที่ต้องการ
อันนี้เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราได้ไม้นะครับยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีมุมเอียง แปดสิบเอ็ด องศานะครับผม ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ จะเซาะร่องให้มันเป็นบ่าเข้าไป เพื่อจะได้รับฝาที่มันปิดลงไปนะครับ จะได้มีช่องใส่ฝา แล้วเราจะเซาะข้างใต้ด้วย ทำเป็นเหมือนก้นถังนะครับ เราจะได้เสียบแผ่นก้นถังเนี่ยเข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะครับ
นำไม้ชิ้นเล็กที่เราตัดมาเรียงติดกัน ใช้เทปกาวประคองเพื่อไม่ให้ไม้ขยับ ทำการทากาวระหว่างร่องไม้เพื่อไม่ให้ไม้ชิ้นเล็กๆติดกัน ทำให้ถังเป็นทรงกลมโดยเริ่มจากนำไม้ที่เป็นส่วนของก้นถังทำเป็นแกนในการติดหมุนเป็นวงกลมใช้เทปพันประคองรอจนกาวแห้ง หลังจากนั้นเราจะตัดไม้เป็นทรงกลมเพื่อทำเป็นฝา เราจะนำไม้ทรงกลมสองขนาดมาติดกันแล้วทำเป็นที่จับครับ เราก็จะได้ถังไม้ทรงกลมที่มาจากไม้ชิ้นเล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม